AUTO D SERVICE ครับ อันนี้เป็นอ่างน้ำมันเกียร์นะครับ รถยนต์ TOYOTA CAMRY นะครับ พอดีว่าลูกค้ามีปัญหาว่าเอ่อเกียร์สะดุดกระตุกนะครับเอ่อทำงานผิดปกตินะครับ ตรงนี้เป็นเป็นอ่างน้ำมันเกียร์นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันมีลักษณะเป็นรอยเอ่อขูดขีดเป็นลักษณะวงกลมที่ตัวพื้นอ่างนะครับ ตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวพามาดูครับ อันนี้เป็น เป็นไส้กรองเกียร์นะครับ ไอ้รอยที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยฮะ มันเป็นรอยตรงนี้ฮะ มันมากดทับกับกับตัวอ่าง เนื่องจากตัวพื้นอ่างเนี่ยมันบุบครับ บุบอาจจะเนื่องจากกระแทกหรือไปขึ้นแม่แรงในตำแหน่งที่ผิดนะครับ มาขึ้นแม่แรงที่ที่ตำแหน่งอ่างเกียร์ ก็ทำให้อ่างมันบุบได้ครับ เมื่ออ่างมันบุบมันก็ขึ้นมาติดกับตัวทางดูดของกรองน้ำมันเกียร์นะครับ ก็ทำให้ไม่สามารถดูดน้ำมันได้อย่างสะดวกนะครับเอ่อเหมือนลักษณะน้ำมันขาดช่วงขาดตอนนะครับ อาการนี้ส่งผลต่อการสึกหรอของตัวปั๊มในระบบเกียร์อัตโนมัติอย่างสูงเลยนะครับ กรองน้ำมันเกียร์เนี่ยมีลักษณะชำรุดแตกหักเสียหายนะครับ เนื่องจากว่ามันพยายามจะดูดน้ำมันขึ้นมาครับ มันดูดไม่ได้ครับ มันก็ทำให้ชิ้นส่วนโดยรอบนะครับ ที่บอบบางหรือเป็นพลาสติกเนี่ย แตกในลักษณะนี้ได้เลยนะครับ